เอาละครับมาดูวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวทุกเกาะเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะครับ อันนี้ก็คือเกาะแรกนะครับมาดูนะ เกาะแรกสำหรับเลเวลหนึ่งก็มาฟาร์มได้เลยนะครับ เกาะนี้นะครับอืม เอาละครับมาดูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขอไปเกาะที่สองเลยครับไป เอาละครับมาดูเราก็มาเกาะนี้กันแล้วนะครับมาดูนี่เป็นไง เกาะนี้ก็มาฟาร์มมันได้นะครับมาดูไงเออ ถือว่ามีหลายเกาะมากนะครับใน map นี้มีหลายเกาะมากเลยดูดิ ดูดิเอาตกโหเดินไงให้ตกครับอืม อันนี้ก็น่าจะคือบอสนะครับมาดูนะนี่น่าจะคือบอสหรือเปล่าน่าจะใช่บอสแน่นอนเลย เนี่ยแต่ว่าเราอย่าไปเข้าใกล้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราเวลน้อยอยู่นะ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเกาะที่สามครับไป เอาละครับมาดูแล้วก็มาเกาะที่สามกันแล้วนะครับมาดูนี่ไง ก็ถือว่ามีหลายเกาะมากนะครับแบบนี้อือหือก็หลายเกาะเลยครับมาดู เอาละเกาะที่สามมันจะเป็นแบบนี้นะครับมาดูนะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันครับมาดูไป ขึ้นไปข้างบนกันเลยครับมาดู โอเคนี่ครับมาดูก็จะนี่ก็มีบอสด้วยนะครับมาดูนั่นบอสเห็นไหมตัวน้อยอ่ะนะบอสนั่นน่ะนั่นนั่น โอเคครับมาดูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขอไปเกาะ ที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับจำไม่ได้แล้วไป เอาละครับเราก็มาถึงเกาะนี้แล้วนะครับมาดูนะเอออันนี้ก็ยังเป็นพวกบอสนะครับมาดู โอเคนี่ครับ โอเคเอ้าไปขึ้นไปข้างบนนะครับโอเคนี่ อันนี้น่าคือบอสใหญ่นะครับแต่ว่าทำไมหน้าตาอย่างนี้ครับดูดิ หน้าตาก็เท่นะมาดู เอาละครับแต่ผมจะไปเกาะอื่นเอ้ยไปเกาะที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับไปเลยครับมาดูไป เอาแล้วครับมาดูอันนี้แล้วก็มาถึงเลยนะครับมาดูนะเกาะนี้มันก็ไม่มีบอสเลยเลยนะครับมาดูนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเกาะอื่นกันเลยครับไป โอ้โหมาถึงก็แตกเลยครับมันดูโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปเกาะทะเลทรายต่อไปเลยครับมาดูไป เอาละครับแล้วก็มาถึงเกาะทะเลทรายกันแล้วนะครับวันดูนะอันอันนี้ก็เป็นที่ซื้อดาบนะครับวันดูนะโอเคครับวันดูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขอไปเกาะต่อไปเลยครับมาดูเลยดิ เกาะมีอย่างมากอะคอนดูไป เอาละครับมันดูแล้วก็มาถึงเกาะนี้กันแล้วนะครับเอ้ยโอ้โหแตกเร็วอือหือ โอ้โหผมไม่รู้ครับมันดูโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเกาะต่อไปกันเลยครับมันดูเพราะว่าผมต้องรีบรีวิวนะครับเพราะว่าคลิปมันเสียเวลาครับมันดูเพราะว่าเกาะมีเยอะมากเลย เอาละครับมาดูเราก็มาเกาะนี้กันแล้วนะครับเกาะนี้เอ๊ะมันซอมบี้เลยครับมาดู โอเค เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาผมขอไปเกาะต่อไปเลยครับไป เอาละครับมาดูแล้วก็มาถึงแล้วนะครับมาดูเกาะนี้ก็เป็นเกาะลิงนะครับมาดูโอเคนี่ครับเป็นเกาะลิง โอเคนี่มาดูเป็นไง เอาละครับเดี๋ยวเราไปเกาะอันนั้นกันครับไปมาดูไป โอเคไปแป๊บเดียวครับมาดู เกาะเอ้ย มันเหมือนเป็นเลโก้ครับมาดูนั่นน่าใช่เอ้ยใช่นะ แบบเลโก้นี่ใช่ใช่ครับมาดูนี่ใช่ มันเป็นเลโก้เลยครับมาดูเฮ้ยนี่หัวอ๋อหัว เอาละมาดูไม่เป็นการเสียเวลาผมขอไปเกาะต่อไปเลยครับไป เอาละครับมาดูมันก็เป็นเกาะสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวโอเคเอาละมาดูคลิปนี้ขอเพียงตัวเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้ว